จิ๋มกระป๋อง AI สุดล้ำ ซิงค์จังหวะหนังได้ ระดมทุนทะลุ 10 ล้านบาทใน 10 วัน วงการ gadget สำหรับผู้ใหญ่กำลังฮือฮา เมื่อโปรเจกต์ SyncOne บน Kickstarter สร้างปรากฏการณ์มีผู้ร่วมสนับสนุน Back รวมมูลค่าเกือบ 10 ล้านบาท หลังจากเปิดระดมทุนได้เพียงแค่ 10 วันเท่านั้น จุดเด่นของ SyncOne คือการใช้ AI Video Motion Capture และอัลกอริทึมความแม่นยำสูง เข้ามาจับความเคลื่อนไหวในวิดีโอที่คุณดู และสั่งการให้เครื่องขยับตามจังหวะแบบ Real Time เพื่อมอบประสบการณ์ที่สมจริงที่สุด โดยรองรับการใช้งานร่วมกับทั้ง PC แอปพลิเคชันมือถือ และแว่น VR ดีไซน์และสุขอนามัยระดับท็อป วัสดุคุณภาพ ภายในทำจาก TPU โปร่งใส ขึ้นรูปชิ้นเดียว Unibody ทำให้ถอดใส่และทำความสะอาดได้ง่าย พร้อมร่องซีลป้องกันการรั่วไหล ฐานตั้งอัจฉริยะ มาพร้อมระบบทำความร้อน PTC เพื่ออุณหภูมิที่เหมาะสม และมีแสง UVC สำหรับฆ่าเชื้อโรค พร้อมช่องระบายอากาศเป่าแห้งในตัว ถือเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมา โดยเน้นทั้งความสะดวกในการจับถือ ความสมจริง และสุขอนามัยของผู้ใช้งานแบบครบวงจรครับ